มาแล้วครับ มาแล้ว กิมซุงนะครับ ก่อนนี้ไม่เยอะ เยอะนิดๆหน่อยๆเนี่ย ดูเปรียบเทียบกับมีดนะครับ มีด10 นิ้วเล็กไปเลย ข้างในก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห แบบนี้เลย นี่2 เมตรละ อันเล็กๆก็โผล่มา อันนี้ก็เป็นลำลำเราก็ปล่อยไปนะครับไม่ต้องเยอะนะไม่4-5 ลำก็พอ แต่อันนี้มันติดกับน้ำมันต้องเยอะเพราะว่าดินมันจะพัง ก็ขึ้นมาแบบนี้นะล้มก็ล้มไปไม่เป็นไร เยอะ นี่ก็น้ำป่านะครับ ปลูกใกล้น้ำนี่ก็หน่อไม้ไร่ธรรมชาตินะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ไปหมดเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอกิมซุง ในสวนลำไย สวัสดีครับ